ถ้าคุณกำลังฟังอยู่ตอนนี้ ผมอยากให้คุณหยุดทุกอย่างก่อน ไม่ต้องพยักหน้า ไม่ต้องเชื่อ ไม่ต้องเห็นด้วย แค่ฟังและสังเกตสิ่งหนึ่ง ขณะที่คุณฟังเสียงผม มีเสียงอีกเสียงหนึ่งกำลังพูดอยู่ในหัวคุณหรือเปล่า ถ้ามี นั่นแหละ คือจุดเริ่มต้นของ EP นี้ คนทั้งโลกคิดว่าความมั่งคั่งเริ่มจากการหาเงิน เริ่มจากการลงทุน เริ่มจากความขยัน แต่แทบไม่มีใครบอกคุณเลยว่า ความมั่งคั่งที่แท้จริง เริ่มจากการเห็นความคิดของตัวเอง คุณเคยสังเกตไหม ว่าทุกการตัดสินใจทางการเงิน ไม่ว่าจะเป็นการซื้อ การลงทุน หรือไม่กล้าทำอะไรเลย มันไม่ได้เริ่มจากตัวเลข แต่มันเริ่มจากความคิดหนึ่งประโยคเสมอ ฉันกลัว ฉันไม่พร้อม เดี๋ยวค่อยทำ มันเสี่ยงเกินไป หรือบางครั้งก็ ถ้าไม่รีบเดี๋ยวไม่ทันคนอื่น ความคิดเหล่านี้ไม่ใช่ศัตรู แต่ปัญหาคือ คนส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าตัวเองกำลังคิด เขาเชื่อทุกความคิดเหมือนมันคือความจริง และเมื่อเชื่อ อารมณ์ก็เกิด เมื่ออารมณ์เกิด การตัดสินใจก็คลาดเคลื่อน นี่คือเหตุผลที่ คนจำนวนมากทำงานหนัก แต่การเงินไม่เคยเบาขึ้น คิดเยอะแต่ชีวิตไม่เคยชัดขึ้น เพราะเขาไม่เคยหยุดเพื่อดูว่า ใครกันแน่กำลังคิดอยู่ การตื่นรู้ทางความคิดไม่ใช่การคิดบวก ไม่ใช่การสะกดจิตตัวเอง และไม่ใช่การหนีปัญหา แต่มันคือช่วงวินาทีที่คุณเริ่มรู้ตัวว่า อ๋อ นี่คือความคิด ไม่ใช่ตัวฉัน แค่จุดนี้จุดเดียว จิตจะเริ่มถอยออกมาโดยอัตโนมัติ เหมือนคุณถอยออกจากจอหนังแล้วเริ่มเห็นทั้งเรื่องราว ไม่ใช่หลงเข้าไปอยู่ในฉากเดียว ทันทีที่คุณเห็นความคิด ความคิดนั้นจะเบาลง ไม่ต้องสู้ ไม่ต้องกด ไม่ต้องเปลี่ยน แค่เห็น และนี่คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ จิตที่เริ่มสงบไม่ได้ทำให้คุณเชื่องช้า แต่มันทำให้คุณแม่นยำ คนที่จิตฟุ้งจะตัดสินใจเร็ว แต่พลาดบ่อย คนที่จิตสงบจะตัดสินใจช้า แต่แทบไม่พลาด ความมั่งคั่งในชีวิตจริง ไม่ได้เกิดจากการตัดสินใจที่เยอะ แต่เกิดจากการตัดสินใจที่ถูกเพียงไม่กี่ครั้ง และการตัดสินใจที่ถูกไม่เคยเกิดจากจิตที่วุ่นวาย คุณลองสังเกตตัวเองดู ตอนที่คุณตัดสินใจพลาดเรื่องเงิน ส่วนใหญ่มันเกิดตอนกลัว รีบ อิจฉา หรือกดดัน แทบไม่เคยเกิดตอนที่คุณนิ่ง สงบ และเห็นภาพรวมชัด เพราะฉะนั้น ถ้าคุณถามว่า การตื่นรู้ทางความคิดเกี่ยวอะไรกับความมั่งคั่งคำตอบคือ มันคือรากทั้งหมด เมื่อคุณเริ่มเห็นความคิด คุณจะเริ่มเห็นอารมณ์ เมื่อเห็นอารมณ์ คุณจะไม่ถูกมันลากไป คุณจะเริ่มรู้ว่า เงินก้อนนี้ควรใช้หรือไม่ โอกาสนี้ควรคว้าหรือควรรอ คนนี้ควรเชื่อหรือควรดูต่อ ไม่ใช่เพราะคุณฉลาดขึ้น แต่เพราะคุณนิ่งขึ้น และความนิ่งทำให้รายละเอียดเล็กๆ ปรากฏ รายละเอียดที่คนรีบมองไม่เห็น EP นี้ไม่ใช่เรื่องรวยเร็ว ไม่ใช่สูตรลัด และไม่ใช่แรงบันดาลใจฉาบฉวย แต่มันคือการชวนคุณกลับมารู้จักพื้นที่เงียบๆในตัวเอง พื้นที่ที่ถ้าคุณยืนอยู่ตรงนั้นบ่อยพอ ชีวิตทางการเงินจะค่อยๆ เปลี่ยน โดยที่คุณแทบไม่ต้องฝืนอะไรเลย ในชุดต่อไป เราจะค่อยๆ ลงลึกไปอีกขั้น จากการเห็นความคิดไปสู่การใช้ความสงบเป็นเครื่องมือทางการเงิน เพราะความมั่งคั่งไม่เคยหนีคนที่ตื่นรู้ มันแค่ไม่ใกล้คนที่ยังไม่เคยหยุดคิดเลยแม้แต่วินาทีเดียว เมื่อคุณเริ่มเห็นความคิด สิ่งต่อไปที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ คือคุณจะเริ่มเห็นจังหวะของชีวิต คนที่ยังไม่เห็นความคิด จะใช้ชีวิตแบบตอบสนอง คิดอะไรมาก็พูดตามนั้น รู้สึกอย่างไรก็ทำตามนั้น พอโลกขยับ เขาก็ขยับตามโลก แต่คนที่เริ่มตื่นรู้ จะเริ่มหยุดหนึ่งจังหวะเสมอ ก่อนจะพูด ก่อนจะตัดสินใจ ก่อนจะใช้เงิน และหนึ่งจังหวะนั้นคือพื้นที่ที่ความมั่งคั่งเริ่มทำงาน เพราะเงินไม่ชอบความรีบ เงินไม่ชอบความกลัว เงินไม่ชอบความอยากที่ขาดสติ เงินชอบคนที่เห็นภาพรวม และภาพรวมจะไม่ปรากฏในจิตที่สั่น ลองสังเกตดู คนที่ตัดสินใจพลาดทางการเงินซ้ำๆ ไม่ได้โง่ ไม่ได้ขาดความสามารถ แต่เขาอยู่ในโหมดเอาตัวรอดตลอดเวลา จิตแบบเอาตัวรอดจะมองเห็นแค่ระยะสั้น จะคิดแค่ว่า วันนี้ต้องรอด เดือนนี้ต้องผ่าน ปีนี้ต้องไม่แย่ แต่จิตที่สงบจะมองเห็นไกลกว่า ไม่ใช่เพราะเก่งกว่า แต่เพราะไม่ถูกความกลัวบังตา การเห็นความคิดทำให้คุณเริ่มแยกออกว่า อะไรคือข้อมูล อะไรคืออารมณ์ และนี่คือทักษะการเงินที่แท้จริง ไม่ใช่การอ่านกราฟ ไม่ใช่สูตรลงทุน แต่คือการไม่เอาอารมณ์ไปปนกับการตัดสินใจ คนจำนวนมากเสียเงิน ไม่ใช่เพราะตลาด แต่เพราะตัวเอง ซื้อเพราะกลัวตกรถ ขายเพราะกลัวขาดทุน ไม่กล้าเริ่มเพราะกลัวผิด และทำต่อเพราะกลัวเสียหน้า ทั้งหมดนี้เกิดจากความคิดที่ไม่เคยถูกมองเห็น เมื่อคุณเริ่มเห็นความคิด คุณจะเริ่มรู้ว่า ความคิดไม่จำเป็นต้องเชื่อเสมอไป บางความคิดแค่เกิดขึ้นแล้วก็ดับ เหมือนเมฆผ่านฟ้า เมื่อคุณไม่เชื่อ อารมณ์จะไม่แรง เมื่ออารมณ์ไม่แรง การตัดสินใจจะนิ่ง และนี่คือจุดที่คนแบบนกอินทรีแตกต่าง อินทรีไม่รีบโฉบ มันรอ มันดู มันประเมิน ทั้งที่เหยื่ออยู่ตรงหน้า แต่ถ้ายังไม่ใช่จังหวะ มันก็ไม่ลง เพราะพลังของมันไม่ได้อยู่ที่ความเร็ว แต่อยู่ที่ความแม่น ชีวิตทางการเงินก็เหมือนกัน โอกาสไม่ได้หายไปไหน แต่มันจะเข้ามาซ้ำ ถ้าคุณยังนิ่งพอจะเห็น คนที่รีบมักคว้าโอกาสผิด คนที่นิ่งอาจปล่อยผ่านหลายครั้ง แต่เมื่อคว้ามักได้ของจริง การตื่นรู้ทางความคิด จึงไม่ใช่เรื่องจิตวิญญาณลอยๆ แต่มันคือการฝึกคุณให้ไม่ตกเป็นเหยื่อของตัวเอง เมื่อคุณเริ่มอยู่กับความสงบได้ คุณจะเริ่มรู้สึกว่า ไม่ต้องรีบพิสูจน์อะไร ไม่ต้องอวด ไม่ต้องแข่ง และแปลกมาก ยิ่งคุณไม่แข่ง คุณยิ่งไปไกล เพราะคุณไม่เสียพลังไปกับเรื่องที่ไม่จำเป็น เงินที่เข้ามาในชีวิต มักตามหลังพลังงานของคนคนนั้น ถ้าพลังงานคุณวุ่น เงินก็วุ่น ถ้าพลังงานคุณนิ่ง เงินก็เริ่มนิ่งตาม นี่ไม่ใช่ความเชื่อ แต่มันคือรูปแบบที่เกิดซ้ำกับคนที่ตื่นรู้จริง ๆ เมื่อคุณเริ่มเห็นความคิด และไม่ตกเป็นทาสมัน ชีวิตจะค่อยๆ เปลี่ยน โดยที่คุณไม่ต้องประกาศอะไร เมื่อคุณเริ่มนิ่งได้จริง สิ่งหนึ่งจะเริ่มเปลี่ยนอย่างชัดเจน คือวิธีที่คุณมองเวลา คนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตเหมือนถูกเวลาไล่ล่า กลัวช้า กลัวไม่ทัน กลัวพลาด กลัวอายุเพิ่มแต่รายได้ไม่เพิ่ม ความกลัวเรื่องเวลาคือแรงกดดันลึกที่สุดของมนุษย์ และแรงกดดันนี้เองที่ทำให้คนจำนวนมากตัดสินใจพลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่า เมื่อจิตยังไม่นิ่ง เวลาจะดูเหมือนศัตรู ทุกอย่างต้องรีบ ต้องเอาเร็ว ต้องได้ผลไว แต่เมื่อจิตเริ่มสงบ เวลาจะกลายเป็นเพื่อนร่วมทาง ไม่ใช่สิ่งที่ต้องหนี แต่เป็นสิ่งที่ต้องใช้ให้ถูกจังหวะ นี่คือจุดที่คนวัย 40 บวก เริ่มเข้าใจนกอินทรีอย่างลึกซึ้ง อินทรีไม่ได้บินสูงเพื่อโชว์ แต่มันบินสูงเพื่อให้เวลาเป็นฝ่ายทำงานแทนมัน จากมุมสูงมันไม่ต้องรีบ เพราะมันเห็นทั้งพื้นที่ เห็นการเคลื่อนไหว เห็นทิศทางลม ชีวิตทางการเงินก็เช่นกัน คนที่มองใกล้เกินไป จะเห็นแค่กำไรขาดทุนรายวัน รายเดือน รายปี แต่คนที่ยอมถอยออกมาจะเริ่มเห็นแนวโน้ม เห็นวัฏจักร เห็นว่าบางอย่างต้องใช้เวลา และบางอย่างไม่ควรเร่ง ความมั่งคั่งที่ยั่งยืนไม่เกิดจากการเร่งสปีด แต่เกิดจากการไม่พังระหว่างทาง หลายคนทำเงินได้เร็ว แต่พังเร็วกว่า เพราะจิตไม่ทันเงิน เงินเข้ามา แต่ภายในยังวุ่น ยังกลัว ยังไม่มั่นคง ผลคือเงินกลายเป็นแรงกดดัน ไม่ใช่อิสรภาพ คนที่นิ่งจะค่อยๆ สร้าง ไม่หวือหวา ไม่ต้องให้ใครเห็น แต่สิ่งที่เขาสร้างจะอยู่ได้นาน เมื่อคุณเริ่มเห็นความคิดและไม่รีบเชื่อมัน คุณจะเริ่มเข้าใจว่าไม่ใช่ทุกโอกาสต้องคว้า ไม่ใช่ทุกจังหวะต้องลงมือ บางครั้งการไม่ทำคือการตัดสินใจที่ชาญฉลาดที่สุด นี่คือปัญญาที่มาพร้อมอายุ ไม่ใช่เพราะแก่ แต่เพราะผ่าน ผ่านการรีบแล้วพัง ผ่านการหลงแล้วเจ็บ ผ่านการเชื่อเสียงในหัวมากเกินไป อินทรีย์ที่โตแล้วไม่ไล่เหยื่อทั้งฝูง มันเลือก และการเลือกต้องใช้ความนิ่ง เมื่อคุณเริ่มนิ่งพอ คุณจะเริ่มรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ใช่ แม้ไม่มีใครบอก นี่ไม่ใช่สัญชาตญาณลอยๆ แต่มันคือข้อมูลทั้งหมดที่ถูกประมวลผลในจิตที่ไม่ถูกรบกวน คนจำนวนมากอยากรวย แต่ไม่อยากนิ่ง อยากได้ผลแต่ไม่อยากรอ แต่นกอินทรีสอนเราว่า พลังที่แท้จริงไม่ใช่ความเร็ว แต่คือการไม่ต้องรีบ เมื่อคุณไม่รีบ คุณจะไม่ตัดมุม เมื่อคุณไม่ตัดมุม สิ่งที่คุณสร้างจะไม่พังง่าย และในชุดถัดไป เราจะลงลึกอีกขั้น ไปดูว่าเมื่อจิตนิ่งแล้ว เราจะใช้ความนิ่งนี้สร้างระบบชีวิตและการเงินให้ทำงานแทนเราได้อย่างไร เพราะความมั่งคั่งที่แท้จริง ไม่ใช่เงินที่คุณวิ่งตาม แต่คือเงินที่ค่อยๆเดินเข้ามา ในชีวิตที่นิ่งพอจะรับมัน
เมื่อจิตนิ่งต่อเนื่อง สิ่งถัดไปที่เปลี่ยนอย่างเงียบๆคือ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเงิน คนส่วนใหญ่คิดว่าเงินคือสิ่งที่ต้องไล่ ต้องผลัก ต้องบีบ ต้องดึงเข้ามาให้ได้มากที่สุด แต่เมื่อคุณเริ่มตื่นรู้ในระดับความคิด คุณจะเริ่มเห็นว่า เงินไม่ชอบความตึง เงินไม่ชอบความกลัว เงินไม่ชอบจิตที่กระวนกระวาย เงินชอบความชัด ความมั่นคง และความนิ่ง อินทรีไม่ไล่เหยื่อด้วยความหิว แต่มันเลือกเหยื่อด้วยความแม่น มันไม่บินต่ำเพราะอารมณ์ แต่มันรอจนจังหวะใช่จริง ชีวิตการเงินของคนวัย 40 plus ก็เริ่มเดินทางมาถึงจุดนี้เช่นกัน คุณอาจเคยทำเงินด้วยแรง ด้วยเวลา ด้วยสุขภาพ ด้วยการฝืน แต่เมื่อจิตนิ่ง คุณจะเริ่มถามคำถามใหม่ ไม่ใช่ว่าทำยังไงให้ได้เงินเพิ่ม แต่ถามว่าทำยังไงให้เงินไม่รั่ว คำถามนี้เปลี่ยนทุกอย่าง คนที่ยังวุ่นจะมองแต่รายรับ แต่คนที่นิ่งจะมองโครงสร้าง เขาจะเริ่มเห็นว่าปัญหาไม่ใช่หาเงินไม่ได้ แต่ใช้พลังชีวิตมากเกินไปกับเงินที่ไม่ควรเก็บ เมื่อจิตสงบ คุณจะเริ่มกล้าตัด ตัดสิ่งที่ไม่คุ้ม ตัดความสัมพันธ์ที่ดูดพลัง ตัดรูปแบบการหาเงินที่ทำให้คุณหมดแรงในระยะยาว นี่คือการจัดการชีวิตในระดับที่ลึกกว่าแผนการเงิน อินทรีย์ไม่แบกของที่ไม่จำเป็น เพราะมันรู้ว่าน้ำหนักที่เกินทำให้พลังลด คนที่ตื่นรู้ทางการเงิน จะเริ่มรู้สึกว่า เงินที่ดีต้องไม่แลกด้วยสุขภาพจิต ถ้าได้เงินมาแต่ต้องนอนไม่หลับ ต้องกังวล ต้องเครียด ต้องระแวง นั่นไม่ใช่เงินที่ใช่ เมื่อจิตนิ่ง คุณจะเริ่มเลือกแหล่งรายได้ที่ไหลมากกว่าฝืน อาจไม่เร็ว แต่ต่อเนื่อง อาจไม่หวือหวา แต่ยั่งยืน นี่คือจุดที่ความมั่งคั่งเริ่มเปลี่ยนจากเป้าหมาย มาเป็นผลข้างเคียงของชีวิตที่ถูกทาง คุณไม่ได้ตื่นเช้ามาเพื่อไล่เงิน แต่คุณตื่นมาเพื่อทำสิ่งที่ชัด เงินจึงค่อยๆเดินตามมาเอง และสิ่งที่สำคัญมากคือ เมื่อจิตนิ่ง คุณจะเริ่มฟังสัญญาณเล็กๆได้ สัญญาณเตือนก่อนขาดทุน สัญญาณเตือนก่อนพลาด สัญญาณเตือนก่อนหมดแรง คนที่ยังวุ่นจะไม่ทันฟัง แต่คนที่นิ่งจะรู้ตั้งแต่ยังไม่เกิด นี่คือความได้เปรียบที่เงินซื้อไม่ได้ และในชุดสุดท้ายเราจะเชื่อมทุกอย่างเข้าด้วยกัน ให้คุณเห็นชัดว่า เมื่อจิตตื่นรู้ ชีวิต การเงิน และความมั่งคั่ง
เมื่อคุณเดินมาถึงจุดนี้ สิ่งหนึ่งที่ควรยอมรับอย่างสงบคือ ความมั่งคั่งไม่ใช่สิ่งที่ได้มา แต่มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อชีวิตจัดวางทุกตำแหน่ง อินทรีย์ไม่ได้รวยเพราะมันเก่งที่สุด แต่มันไม่เสียพลังไปกับสิ่งที่ไม่ใช่ คนวัย 40 plus ที่ผ่านชีวิตมาแล้ว เริ่มเข้าใจความจริงข้อนี้ชัดขึ้น ว่าเวลา พลัง และความใส่ใจ คือทุนที่มีค่ากว่าเงิน เมื่อจิตตื่นรู้ คุณจะเริ่มรู้ว่า ไม่จำเป็นต้องตอบทุกโอกาส ไม่จำเป็นต้องคว้าทุกช่องทาง ไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ตัวเองให้ใครเห็น ความนิ่งทำให้คุณเลือกได้ และการเลือกได้คือจุดเริ่มต้นของอิสรภาพทางการเงิน เงินจำนวนมากไม่ได้มาจากการทำหลายอย่าง แต่มาจากการทำสิ่งเดียวที่ใช่ซ้ำๆอย่างมีสติ อินทรีย์ไม่เปลี่ยนวิธีล่าทุกวัน มันฝึกสายตา ฝึกการรอ ฝึกความแม่น จนการลงมือครั้งเดียวคุ้มกว่าการบินทั้งวันของสัตว์อื่น ชีวิตการเงินก็เช่นกัน เมื่อคุณหยุดวิ่ง คุณจะเริ่มเห็นว่าอะไรควรทำต่อ อะไรควรหยุด อะไรควรปล่อย และการปล่อยไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการคืนพลังให้ตัวเอง หลายคนรวยช้าเพราะเขาเลือกถูก แต่หลายคนจนเพราะเขารีบ ความมั่งคั่งที่แท้จริง ไม่ทำให้คุณเร่ง ไม่ทำให้คุณกลัว ไม่ทำให้คุณต้องแข่ง มันทำให้คุณนิ่ง มั่นใจ และเคารพจังหวะของชีวิต
ถ้าวันนี้คุณยังไม่รวย ไม่ได้แปลว่าคุณล้มเหลว อาจแปลว่าคุณกำลังถูกฝึก เหมือนอินทรีที่ยังไม่บินสูง แต่กำลังสร้างปีกให้แข็งแรง และเมื่อถึงวันที่คุณบิน คุณจะไม่บินต่ำอีก EP นี้ไม่ต้องการให้คุณเชื่อ แต่ต้องการให้คุณสังเกตตัวเอง สังเกตว่าความคิดใดทำให้คุณสงบ สังเกตว่าการตัดสินใจใดทำให้ชีวิตเบาลง เพราะตรงนั้นแหละคือทิศทางของความมั่งคั่งที่แท้จริง และใน EP ต่อไป เราจะลงลึกกว่านี้อีก ลึกถึงระดับที่ความคิดเล็กๆ ก่อนนอน และความคิดแรกหลังตื่น สามารถเปลี่ยนเส้นทางการเงินทั้งชีวิตได้ ถ้าคุณพร้อมจะบินสูงขึ้นโดยไม่รีบ EP ต่อไปคืออีกขั้นของการเดินทางแบบอินทรีย์ที่ไม่หวือหวา แต่ไม่เคยหลงทาง